สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ คลิปนี้พามาเยี่ยมชมบ้านโสกอ บ้านโสกอตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ มีพี่น้อง FC เพิ่นขอมาหลายครั้งแล้วครับ ขอมาหลายอาทิตย์แล้วบ่มีเวลามาจักเทื่อ ก่อนหน้านี้2-3มื้อที่ผ่านมากับมื้อนี้ครับ ฝนตก บุณฑริกทางอุบลฝนตกหลายแห่ง ก็เลยมาบ่ได้ครับพี่น้อง ด้านหน้าเฮาเป็นบ้านโซกอครับ หลังจากฝนตกน้ำเต็มหน้าเลยครับนี่น้ำเต็มทุ่งเต็มหน้าน้ำไหลลิ่นไปทางนี้ริมทางเนี่ยน้ำไหลครับตอนทางด้านนี้ก็เป็นไห่มันเพิ่นด้านหน้าเฮาเพิ่นก็ขุดมันแล้วครับนั่นโอ้หัวงามเนาะอ่อนซ่อนหัวมันเพิ่น ปะหาเข้าไปเบิ่งพร้อมกันครับเข้ามาพ้อป้ายแล้วครับ เส้นทางบ้านโศกก่อ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้เป็นถนนของไอ้นี่บ่ครับ ของทหารบ่ส่งมอบตามโครงการให้อบต.ห้วยข่าเพื่อเป็นสาธารณะเห็นป้ายเห็นโลโก้บ่ครับ ถนนเส้นนี้น่าจะเป็นถนนยุทธศาสตร์ครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้เป็นของกองทัพบกบ่ครับ ที่เพิ่นเขียนป้ายมันนะ
เป็นทางลาดยางนี่ตัวของกองทัพ
ของกองทัพบ่ครับตะกี้มันเป็นถนนยุทธศาสตร์ว่าจังได
โอ้จังหวะเด้อ
<laughs> เห็นป้ายเป็นติดหั่นน่ะครับ
ป้ายตัวนี้ตัวเพิ่นเฮ็ดทางลาดยาง
โอ้ทหารมันมาเฮ็ดให้บ่ครับ
ทหารมาเฮ็ดให้แล้วเพิ่นก็มอบให้สภาตำบล
แม่นครับ
โอ้ตะกี้มันเป็นทางแบบไหนทางแดงแบบนั้นบ่ครับ
ครับผม
เฮ็ดได้จักปีแล้วครับถึง5 ปี 6 ปีแล้วบ่ครับ
บ่มันก็เฮ็ดแล้วรอบหนึงตัวนี้รอบสอง
เฮ็ดแล้วรอบที่สอง
นี่รอบสองแล้ว
ครับ
โอ้
รอบหนึงมันก็สำรุดแล้วรอบสอง
ครับผม เห็นป้ายไปติดอยู่หั่นขออย่าถามเลยครับ บ้านโซกอเป็นหยังเขาคือปลูกต้นหมากหลาย
ปลูกไว้เคี้ยว
ปลูกไว้เคี่ยวบ่คือเข้ามานี่มีแต่ต้นหมากต้นมะพร้าวคือปลูกมาแต่ดนแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นปลูกจนมันแหลกมันหันแล้วมันตายหลาย
โอ้ มีบ้านเดียวแต่ผมเข้ามามีแต่ต้นหมาก <laughs> นี่ครับพี่น้อง ปลูกไว้เขียว <laughs> ไว้เขียวกันในหมู่บ้านเลย
เกี่ยววัดบ้าน
เบิดบ้านเลยครับ
บ้านเขมรบ้านเขมร
เพิ่นเว้าภาษาหยังล่ะนี่
บอกภาษาหยังให้เพิ่นไหวฟังที่หลับบ่รู้เรื่องคือกัน
เว้าภาษาอีสานเฮานี่บ่ครับ
ก็ได้อีสานก็ได้
เพิ่นบอกภาษา
ลาวก็ได้
ลาวก็ได้เขมรก็ได้ โอ้
เพิ่นฟังแน่ผู้ใหญ่
เพิ่นมาแต่ศรีสะเกษ
พ่อใหญ่มาได้ไสครับ ขออนุญาตถามเด้อครับ
มาแต่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
เว้าให้เราฟังแน่
คือบ้านนี้เบิดนี่คือเว้าภาษาเขมรเบิดเลยบ่ครับ
บ่เป็นก็เป็นคนลาวเขมรช่วย
โอ้ ซอย
แต่ว่าบ้านดินบ้านเดียวๆน่ะบ้านดินแดง30ครัวเรือนสมัยรุ่นแรกเลย
ครับ
ก็มาแตกแหนงออกลูกเต้าออก
โอ้ ผมขออนุญาต
ก็คือหมู่บันไดบ้านนี้
มารีวิวหมู่บ้านไปลงเพจเด้อครับ
จ้ะ
บุณฑริกบัวขาวเฮานี่ล่ะ เพจบุณฑริกเฮา
จ้ะ
ถ่ายหมู่บ้านบัวทั่วอำเภอบุณฑริก
ถ่ายแน่เบิ่งแน่บ้าน
<laughs> บ้านเมืองมันเป็นจังได
เบิ่งทางของลุ่มๆแน่
แม่นครับถ่ายมาเบิดแล้วครับผม
ทางใหม่
โอ้แสดงว่า
ไปทางมันบกบ่
มาทางคำขุนลาดครับ ตอนแรกสิมาทางนี้ย่านมาบ่ฮอดนะมันทาง
เด็กน้อยนักเรียนก็เที่ยวนี้ละทางยังกี่ลายนี่ทางนี้ทายไป
คำกุหลาบไปทายได้ยังครับ
เขาจะไป
บ่ทันได้ไปถ่ายมาทางนั้น
นี่ออกไปนี่นี่ก็จะไปอำเภอ
ออกไปบ้านบกเลยบ่ครับ
แม่นทางเล็กน้อยเที่ยวนี่ห้ามได้ไหม
หมื่นลูกว่าหมื่นไปโรงเรียน
โอ้แสดงว่าเด็กน้อยมาจากบ้านบกแม่นบ่ไปเข้าโรงเรียนพุ่น
เขาไปเรียนอยู่บุณฑริก
เรียนบุณฑริกแต่ว่าลัดมาทางนี้
แม่นรัดทางมันบก ไปหอดวัดนี่สิเลี้ยวขวาไปเลย
ฮอดวัดหึไปฮอดนั่น
แม่จ้ะ
เลี้ยววัดแล้วก็เลี้ยวขวาไปเลย
แม่น
ทางคอนกรีตไปทางนั่นบ่ครับ
คนกรีด
โอ้ยคนกีดจังไดทางอันนี้ละทางหินคกหินคักเนี่ย
บ่ครับผมไปนี่ แล้วก็เลาะไปทางวัดนั่น
กำแพงกำแพง
อ๋อเอาไปทางพี่บ่กำแพงพี่บ่
แม่น
ทางกำแพงตรงเลย
ขวา
โอ้ลัดมาทางนี้ที่มีบ้านอีกหลังอยู่
ไปหันมันจะไปบ้านแก่งสมบูรณ์ไปแก่งเงาะ
โอ้
แต่ไปนี่มันก็จะไปพ่อทางจะเป็นสามแยกคันเลี้ยวขวาก็จะไปหนองแปนเลี้ยวซ้ายก็จะไปบ้าน
ครับ
ไปทางใดไปว่ายิงงอกอะไรไปบ้านบกก็ได้
บ้านบกแก่งเงาะมันอยากมื่นฝนตก
โอ้
ว่าทางนี้เป็นซ้ายไปได้อยู่
ได้ได้ครับ
จ้ะ
ด้านหน้าเฮายังมีบ้านอีกครับ มีบ้านคนอยู่ แต่ว่าไปบ่ได้พี่น้อง เพิ่นเอาดินมาถม ไปได้บ่น้อนี่ ไปคือสิบ่ได้ครับ ลองไปเบิ่งเบิ่งบ่น่าสิไปได้เอาไป ก็ไปได้แล้วนะ ตายตาย มาฮอดนี่ไปบ่ได้แล้วครับพี่น้อง ต้องขับรถลุยน้ำไป มีหนองน้ำอยู่ กลางทางเลย ทางเส้นนี้ถ้าจำบ่ผิดน่าจะไป อ๋อพุ่นละครับ อ่างเก็บน้ำห้วยละมืดไปบ้านขอนแป่น พุ่นละครับไป ไสเกาะอี พุ่นไปทางเขื่อนพุ่นครับพี่น้อง แต่ว่าทางไปยากเติบครับ ตอนนี้เราบ่ไปดีกว่าครับ
ลงมอบหัวใจ ฝากหั ไว้กับหญิงคนหนึ่ง ทุกวันนอนฝันคำหนึ่ง แอบหึงน้องในชีวิต หาคนซื่อนุยบ่ได้คุยเว้าแท้อีหลี หวังใจอยากเป็นสามี หากโชคดีได้น้องเป็นแฟน ขอมอบเสียงเพลงบรรเลงออกจากหัวใจ เพื่อบอกให้น้องฮู้ไว้ ว่าอ้ายฮักเจ้าสุดแสน ทุ่มเทหัวใจ หวังได้เป็นคู่สายแนน ผู้หญิงเป็นหมื่นเป็นแสน ก็บ่ทดแทนเจ้าได้คนดี ถ้าหากได้น้องนั้นมาเป็นคู่ จะเพียรเลี้ยงดู อุ้มสู่บ่ให้เสื่อมสี ยืนยันมั่นคง ซื่อตรงจงฮักภักดี มอบแด่น้องนุ้ยคนนี้ บ่ให้มีวันเสียน้ำตา ขอมอบหัวใจ ให้น้องเป็นคนสุดท้าย มอบตัวหัวใจและกาย บ่นายสัวดินและฟ้า บุพเพสันสร้าง เปิดทางให้นางน้องมา ชาตินี้จึงได้คบหา แม่ขวัญสิวา ผู้หญิงซื่อนุ้ย ถ้าหากได้น้องนั้นมาเป็นคู่ จะเพียรเลี้ยงดู อุ้มสู่บ่ให้เสื่อมสี ยืนยันมั่นคง ซื่อตรงจงฮักภักดี มอบแด่น้องนุ้ยคนนี้ บ่ให้มีวันเสียน้ำตา ขอมอบหัวใจ ให้น้องเป็นคน สุดท้าย มอบตัวหัวใจและกาย บ่นายสัวดินและฟ้า บุพเพสันสร้าง เปิดทางให้นางน้องมา ชาตินี้จึงได้คบหา แม่ขวัญสิวา ผู้หญิงซื่อนุ้ย สายฟองหนองคายบ้านอ้ายเมืองนอง เลียบตามฝั่งของ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย มีสายพัวพัน ผูกพันกันมาแต่ใด ฮ่วมจิตฮ่วมใจ เลื่อมใสดังจันทร์คู่ฟ้า เขยเมืองหนองคายไผหาดทรายฟอง แต่งงานกินดอง เคียงสองสมสู่อยู่หา บุญศีลกินทาน ผูกพันบ่ได้ห่างลา ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าวและน้ำ หากันให้มั่น อันความสัมพันธ์เฮานั้นมันยืนซื่นซ้ำ อย่าให้หม่นหมองใจอ้ายใจน้องสองกาม อย่าให้มีฮอยด่างดำ ศีลธรรมขอจงคุ้มครอง สายฟองหนองคายดังใจดวงเดียว หากันแน่นเหนียว กลมเกลียวสายพี่สายน้อง แม่ของทลา บ่มากีดกันเฮาสอง น้ำใจสองฝั่งพี่น้อง สายฟองหนองคายก้าวไป หากันให้มัน อันความสัมพันธ์ เท่านั้นมันยืนซื่นซ้ำอย่าให้มนมองใจอายใจน้องสองกามอย่าให้มีหอยด่างดำศีลธรรมขอจงกุ้มขอ สายฟองน้องขายดังใจดวงเดียวหากันแน่นเหนียวกลมเกลียวสายพี่สายน้อง แม่ของทลา บ่มากีดกันเฮาสองน้ำใจสองฝั่งพี่น้อง สายฟองน้องขายก้าว ไป ฝากเสียงลอยล่องข้ามของแดนไกล แทนความห่วงใย สาวไทยที่ภาคอีสาน ครั้งหนึ่งที่เคยได้ ไป ฝากใจไว้ กับตาหวานโอ้สาวอีสานผู้งามโสภา ตั้งแต่วันนั้นที่เฮาพบกัน ทุกคืนนอนฝัน ทุกวันอะไรห่วงหา งานทุ่งสีเมืองคืนนั้นสาบานหากสู้ดินฟ้าบ่ได้ลืมลาสัญญากันไว้ ถ้าเป็น ไปได้